ขายบัตรนี่นะ นี่ไอ้ช่องที่ช่องเชี่ยที่ช่อง น่าจะไปเป็นเดินทาง
เจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นอันนี้ไหมครับล็อกรถนะครับเพราะว่ากุญแจไม่มีเนาะแล้วไม่มีรถดึงด้วยนะครับยามกลางคืนอย่างนี้ นะครับรถดึงไม่มีนะครับก็อยากจะให้พี่ที่ดูอยู่เนาะแจ้งบอกญาติด้วยหรือว่าเจ้าของรถหรือว่าคนที่รู้จักแกเนาะให้ มาช่วงเช้าก็ได้ครับหรือจะมาตอนนี้ก็ได้เนาะแต่ว่าจะมาต้องรถเข้าไม่ได้นะครับเพราะ เจ้าหน้าที่เพิ่นล็อกรถแล้วครับ
ที่โรงพักเด้อ
อืมถ้าจะเอารถต้องไปโรงพักก่อนนะครับ
จะไปลงประจำวันไว้ให้
เออเพิ่นตอนนี้เพิ่นถ่ายภาพถ่ายยังไงหมดแล้วเนาะ ถ้าเกิดมาถึงจะเอารถไปตอนนี้พี่ต้องไปสสภชุมพลบุรีนะครับ ฝากด้วยครับพี่เนาะบ้านเดียวกันนะครับถ้ารู้จักแกก็ โทรบอกญาติแกด้วยนะว่าอยู่ที่ ตำบลศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับหน้าบ้านสำโรงครับตรงข้ามกับฤทธิโชครีสอร์ทเลย นะครับ ถ้ามาจาก สุรินทร์นะครับเส้นท่าตูมจะอยู่ด้านขวามือเนาะถ้า มาจาก บุรีรัมย์นะครับจะอยู่ด้านซ้ายมือพอดีเลย เนาะ ถนนนะครับเส้น ทางพาดชุมพลบุรีท่าตูมเนาะ สองศูนย์แปดหนึ่ง
บาดเจ็บบ่หลาย บ่เจอเลย มีอาการทางน้ำซื่อๆเนาะ ที่งานเขา ถามเดี๋ยวนี้คนทะเบียนราษฎร์เที่ยวนี้มา ตรงตรงต่อมาสองกรบัตรเราคือ นั่น อันบัตรที่ใส่คือที่น้ำตกวะ บัตรอยู่ในรถ ท้ายไว้แล้ว ลงถนนเองบ่มีคู่กรณีรถบ่เสียหาย เอาอีกมันมันมัน
ล็อกไว้นี่เลยป่ะครับ
ที่เสียเดี๋ยวนะ
แต่บ่รู้ว่ามันเล่นหรอมันถึงหรอ